สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้มาแกะไปบ่นไปกับบอยปืนจีนนะครับโอเคมาดูกันต่อเอ่อบังเอิญมีปัญหา อยู่ที่ว่าล่าสุดเนี่ยไอ้เจ้าตัว เอ็ม ยี่สิบสี่ เข้ามาแล้วก็ผมเห็นหลายคลิป นะครับหลายภาพแม้กระทั่งเพื่อนพ่อค้าด้วยกันนะครับเอ่อการขึ้นสไลด์ผมอย่างที่เคยคุยกับโรงงานคือทำไมคุณขึ้นสไลด์แล้วไอ้ตัวอ่าไอ้ไม่ใช่ขึ้นสไลด์ขึ้นคันรั้งอ่ะแล้วคันรั้งมันพังมีปัญหานะครับเจ้าตัวนี้จะหักกันประจำเลยนะครับเอ่อดูครับ วิธีการขึ้นขึ้นคันรั้งแบบถูกต้องนะครับบอกเลยนะครับอย่างที่อย่างที่ผมเห็นหลายหลายคนแล้วล่ะขึ้นอย่างนั้นมันทำให้ปืนคุณไม่ทน เอ็ม ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับวิ่งอยู่เอ่อสี่ร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อยยี่สิบ ฟุตต่อวินาทีนะครับแข็งแต่ว่าสปริงดึงนิ่มคุณคุณไหมครับโอเคสปริงดึงนิ่มขึ้นนะครับตัวนี้เป็น Zombie Killer Return นะครับ Zombie Killer Return นะครับมาดูกันนะครับเอ่อเวลาขึ้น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 คันรั้งแบบถูกต้องเนี่ยคุณดึงขึ้นมานะครับแต่คุณดึงอย่างนี้ ในปืนจริงอาจจะได้นะแต่ใน BB Gun ผมแนะนำว่าให้คุณเอานิ้วโป้งนะครับ ประคองหลังมันไว้อย่างนี้นะครับถ้าดึงที่ถูกต้องหลายคนอาจจะไม่ไม่ค่อยได้สังเกตว่าตอนที่ผมดึงดึงยังไงนะดึงอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงดึงตรงๆนะครับปึ๊บแล้วดันกลับเข้าไปนะครับ ยิง ไม่ต้องกระแทกอะไรมากครับอ่าคือตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้ตัวล่าสุดเนี่ยสปริงสปริงนี่เหมือนจะนิ่มนะแต่แต่คุณวัดความเร็วดีๆนะครับบอกนายสนามทุกท่านนะครับเห็นดึงนิ่มๆเนี่ยแรงนะครับเตือนไว้ก่อนนะครับบอกว่าให้ให้คอยเช็คอ่าอ่าคนคนคนที่เอาปืนวัดดีๆว่าเขาจริงๆเขา อย่าอย่าอย่าคิดว่ามันเบานะมันไม่เบานะครับเอาใหม่ดูง่ายๆนะครับ ใช้นิ้วโป้งนะครับกดอยู่ที่ข้างหลังนี้นะครับกดตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรงพันท้ายมันนะครับไม่ใช่พันท้ายอ่าหลังหลังคันรั้งมันกดไว้นะครับออกตัวนิดนึงผมไม่เก่งเรื่องคำศัพท์นะครับผม เรียนรู้เกี่ยวกับปืน BB Gun จากการเล่นนะครับผมอาจจะไม่ค่อยคล่องมากว่าอันนี้เรียกว่าอะไรอันนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะครับอาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่แต่ว่าผมหวังดีกับวงการนะฮะนะครับนิ้วโป้งนะครับกดที่นี่นะครับ นิ้วชี้จับอย่างนี้นะครับดึงดึงนิ่มๆนะครับ เห็นไหม โอเคไหมจับ ยกขึ้นขึ้นคันรั้ง ปล่อยแล้วก็ยิงเป้งนะครับเอาใหม่นิ้วโป้งจับดึงคันรั้ง ดึง นิ่มๆนะครับไม่ต้องไปกระชากตึกๆๆๆนะครับดึงอย่างนี้ผมรับรองว่าปืนคุณทนเพราะล็อตนี้เราคุยกับโรงงานแล้วครับว่าเราต้องการความทน ไม่ไม่ไม่ต้องการว่าโอ้แรงหกร้อย เจ็ดร้อย แรงแล้วยิงไม่โดนเท่านั้นฮะ เอ็ม ยี่สิบสี่ มันต้องห่วงว่าความแม่นยำเขาได้อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งเห็นหลายคนละ เอ่อผมเคยรีวิวเรื่องเรื่องแก้ไอ้ตัวไอ้ไอ้ไกเก้าสิบองศาสปริงที่ทางโรงงานเขาเรียกไปคุยทีหนึ่งแล้วว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะเออทางโรงงานเขาแก้มาแล้วนะครับแต่เกิดว่าบางทีเนี่ยไอ้เต้าเซียน่ะมันพับแต่ผมพยายามหาวิธีแก้กันก่อนมันพับไปข้างหน้านะครับวิธีแก้นะครับ อ่าดึงแล้วมันไม่ล็อกนะฮะเริ่มต้นง่ายๆก่อนเหนี่ยวไกย้ำ ย้ำๆนะครับย้ำๆให้ให้เสียมากลับเข้าที่ก่อนย้ำๆนี้ย้ำๆก่อนนะครับย้ำปุ๊บอ่ะแล้วปล่อยนะครับในกรณีที่เป็นนะครับกดไกย้ำๆก่อนนะครับปุ๊บหลังจากนั้นดึงคันรั้ง ดันเข้าไปปล่อยนะครับกระชับพันท้ายให้แน่นมันจะซอฟต์แรงขึ้นไปได้เยอะนะครับโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพ่อค้าและลูกค้าทุกท่านนะครับขึ้นคันรั้งให้ถูกต้องนะครับปืนคุณจะอยู่คุณอีกนานออกตัวนิดนึงแหมหลายคนหลายคนชอบจับผิดนะครับ กล้องตัวนี้ไม่ใช่กล้องที่แถมจากโรงงานนะฮะโรงงานให้กล้องตัวธรรมดามาผมแนะนำถ้าตั้งตัวสำหรับมือใหม่นะตั้งตัวนั้นเป็นก่อนพอตั้งตัวนั้นเป็นเสร็จปุ๊บลองตั้งนะเออให้ยิงได้แล้วนะขายตัวนั้นทิ้งไปหากล้องดีอย่างนี้มาใส่ครับจะสวยขึ้นเห็นไหมสวยขึ้นไหม โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบคุณทุกท่านที่เล่นอยู่ในกฎระเบียบนะครับปืน BB Gun อย่าใช้ผิดประเภทนะครับไม่ใช่ปืนยิงหมายิงแมวยิงนกนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ